มาแล้วยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋ว
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เพิ่งมาถึงใหม่ๆก็ไหว้พระขอพรกันซะก่อน
จัดเตรียมหมองอยู่หมองเสาแล้วครับ
ไหว้พระขอพรแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อบัตรซื้อตั๋ว
ลุย
เปลือกถั่วไม่เอาจ้ะนะ
หนูตัวใหญ่
เป็นไดน้ำทานาวัง
ขณะแม่ครัวของเราวันนี้ก็มา
ว่าวัดคุณล่ะ
นี่หยัง
ตอนเช้าทำ กับข้าวตอนเย็นก็มาช่วยดู
นี่หยัง
เอาดินได้เนาะ
แล
ไปเอาใส่ทานเอาไว้ใส่ทานเดี๋ยวนี่หยังเห็นถุงทานเดี๋ยว
ในเรื่องดอกไม้ธูปเทียนทอง ที่ด้านหน้าอุโบสถ
มันทานหรือ
ก็เรียนเชิญนะครับ
ไหนไปจกมาเบิ่งดูหยัง
เครื่องดื่มนะต้องประชาสัมพันธ์บอกเครื่องดื่มนะครับทุกชนิด
<laughs> ไหน
ห้ามนำเข้า
โอ้โห
เครื่องดื่มทุกชนิดห้ามนำเข้าต้องประชาสัมพันธ์ได้รับทราบ
ไหนยืนเอาไว้พี่น้องเบิ่งดูมันเอียงนะตัวอย่างมันแมวหรือมันเอียง
แมว
เพราะว่า
โอ้ บ้ากินแมวอ่ะ
จะเป็นน้ำเครื่องดื่มอะไรก็ช่างจะเป็นเครื่องดื่ม
หมานแล้วครับยามกลับมาได้แต้มหนึ่งแล้วพี่นะ
ห้ามนำเข้า เพราะว่าด้านในมีจำหน่าย
ผมว่าอยากกลับบักคุ้มมาอยู่ด้วยนะ
เอาไปถ้าใส่ได้
โอ้ยกับของโต้ในกูถังนะ
สำหรับอาหาร
เอา
นะครับอาหารไหว้พระได้เลยแม่
ผมใส่แถวที่ผมใส่แถวแรกน่ะ
เขียนมันเจ้าคิดว่าเขียนมั่นใจขนาดไหนผมว่าผม 3 ตัวขึ้นมาท่านนะ
ไม่ต้องเขียนนะไม่ต้องเขียน ถ้าเป็นงานฝังลูกนิมิตมันก็ต้องมีเขียนชื่อเขียน
ที่เขากลับมาเราเห็นเลย
ต้องเขาย่างไปว่ามีทาง
นามสกุลนะ ต้องไปนั่งเย็บเข็มร้อยได้
เขาย่างอีกคู่นึงนะ
เห็นบ่
ครับ
แต่นี่ก็เป็นงาน
ไอ้ร้านดูปีก
วันนี้
ทอด
กองด้วยไอ้
ถามที่เจ้า
ผ้าป่าไหว้
ดำๆไอ้ร้าน
ย้อยไปใส่
พระปิด
ยังเห็นบอก
บ่หัว
ทอง
พุ่น
เป็นดำๆเป็นก้อนๆดอกปีก
ไม่มีเข็มไม่มี
มีผัก
กองอ่ะ
ได้
หลายบ่
เป็นลูก
นะ
หลาย
ยางอ่ะนั่นน่ะ
วันนี้ก็ร่วมบุญ
แต่ต้องย่างเข้าไปอีกเยอะ
มันย่างได้ย่างได้เห็นบ่
กันก็ขออนุโมทนาสาธุนะ
ครับย่างได้อยู่
กลับเขามาใส่ย้ำคืนใส่
พระศรัทธา
นั่น
ปีกไว้ผู้สาวเขาพยายาม
สาธุชน
ถูกปะ
เพราะหมอลำมาเลิกแจ้งเนาะ
เป็นลูกยางหรอก
เลิกตีสี่
แจ้งเพิ่นประกาศตรงไหนแจ้งด้วยล่ะ
เนี่ย
ขอบคุณพี่
เดินสามรอบเลยเดิน
ตีสี่
ชาย
ไปเดินมา
ตีสี่
ใจบุญ เมื่อกี้ติด
ทำตีสี่
ผ้าป่าลอยฟ้าไป600 บาท
คือเก่าล่ะ
อ๋อเป็นลูกยางใหญ่ๆหรอเป็นอันขนาดเนี่ย
ได้เห็นโคศกพูดดีมันเนี่ยซื้อชามาฝากอีกนะแม่ครัวดูด้วยเนี่ย
ขนาดนี้ ดำๆใหญ่ๆน่ะ
นี่ไว้ฉายผมไว้ไง
ขนาดเขามาทำบุญก็ยังซื้อมา
ของผม
เอ้านี่เขาก็มัดไว้เนี่ย
ฝากโคศกเลย
บอกของผมเนี่ยมันหักเนี่ยนั่นๆๆอันนั้นตลอด
เจ๊
อะไรนะ
อันนี้ตลอดมัดให้ผมตัวเนี่ย
ไม่บอกเลยนะ แม่ครัวอิจฉากันใช้ยังไงนะ วันนี้เลยจะไม่ทำกับข้าวให้โคศกกินเลยเย็น
เอาหมอปลา เอาบ่ เอาปลาทุบแบบตัวนี้
<laughs> หัวเราะชอบใจ
เอาเลยนะ
หมอปลา
นะก็เรียนเชิญนะศรัทธาสาธุชนตัวนี้เดินทางมาแล้ว
เอา หมอปลาร้าแล้วก็ย่างหมูก็ได้ด้วยเนี่ย
คุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ใจบุญใจ
เออไปย่างหมูก็ได้
ย่างหมูย่างยังครับ
พระ นะอย่าเลยอย่ารักกองบุญมันก็มาร่วมบุญ
ครับมา บอส
เปิดนี่คลินิกนะปีกน่ะมันคือ
กันก่อนเนาะคุณวิชายนะ
บอสไปซื้อทานไป
มันบ่สว่างไงไฟไหมเปิดปีกคลินิกไปเลยผมว่า
ทำบุญได้อย่างเข้าคุณหนูคุณน้องขึ้นไปไหว้พระด้านบนนะลูก
เดี๋ยว
มันอยู่
นะโอ้
บอสซื้อทาน
ตั้มเนี่ย
น่ารักจัง
บอสไป
ยื้ออันนั้นขึ้นไปนั่น
นะ นี่พี่
ซื้อ
เอา
น้องกันหมดเลยไหมเนี่ย 3 คนน่ะ
ทานมาย่างหมูไปย่างหมูย่างนั้นผมกินกะเพราละกินกะเพรา
ไม่ใช่
ย่างไงเบิดเลยกินบ่เบิดไว้กินมื้อเช้าเดินทางไกลอีกอะ
อ๋อเดี๋ยว ว่ามีลูก3คนเลยโอ้โหตัวไล่ๆกันเลยนะ
ไปทอดมื้อเช้า
ก็เรียนเชิญเนาะแต่ทางสาธุชนวันนี้เดินทางมาแล้วนะร่วม
ร้านค้าหน้าวัดนี่ เราว่าไหนนะเมียลูกเมียโอ้
ชาร์จแบตชาร์จไฟอย่างให้เรียบร้อยกันเด้อโอ้กาน้ำห้อนมันนี่เป็นตาเอาต้มยานะวะ
บุญกันแล้วก่อนร่วมบุญกัน นะ ร่วมบุญกับทางวัดของเรานะดอกไม้ธูปเทียน
หม้อใหญ่ดี
คม
ทองเนาะที่กองอำนวยการ
เอายามาใส่อีกชุดนะเบียง
มาริมาราบุภามาไรก็ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธานะ
อันนี้ต้มน้ำร้อนกินแน่นอน
ต้มเพื่ออะไรได้บ่ตอนคืนน่ะ
แม่เนาะ ไม่ได้มีราคาค่า
เอามึง ซื้อของผู้ใดมาซื้อของเมียกูมาเนาะขายบุซาบอกมันขายถึกๆให้เนาะ
โอ้ถึกยังซื้อ300บ่เนาะ
ปกติ500เด้อระบท
ซื้อ350อ่ะ
ปกติ500แล้วนะ
โอ้290อ่ะ
บอกปกติอัน500นะกูบอกว่าขายมึงถึกๆเพราะว่าเดี๋ยวไอ้ต้องเอาไปต้มยาอีกนะเนาะ
ตัวกุ้งบ่ได้บ่ได้ เขายังพูดมักต่ออยู่แล้วอ่ะ
โอ้นอนขางตรงนั้นดีมือนี่บ่มีลมอ่ะ เป็นยังบุญแรงวะเอาตีนเป็ดเขาอยู่เลยนะ
เรียกก็โกศกก็เหมือนจิ้งจกหน้าศาล
เนี่ยเตรียมกันไหม ไหนคือเป็นโอ้นั่นนั่นนั่น นั่นน่ะตีนเป็ดเห็นละ
ร่วมบุญกัน
เอาปีกขึ้นบ่
หยอกเล่นติดจริงก็ได้แม่นะ แม่ครัวที่ต้องจำได้นะแม่ครัว
เอานอนยังเอาลงก็ได้
เรียนเชิญเลยเนาะ
แม่หมัก
แม่จ๋าทำบุญพระป่าลอยฟ้า
โอ้ก็เฮ็ดบาปเด็กน้อยเนาะกระแทนที่ซื้อเข้ามาเนาะเฮาก็ได้โจ้น้ำปลาก็ไอ้นั่นจะบาท
125 บาท มาริมาลาบุภามาลัย ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธานะแม่เนาะนะร่วมบุญกันเชิญเจริญศรัทธาจ้ะเชิญเจริญศรัทธา วันนี้ก็ มาชมเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อุปกรณ์ครับ
ก็เชิญเจริญศรัทธาเข้า
ดังถึงคูนี่ติรถอ่ะ
ชายพี่สาวทำบุญกันก่อนเนาะนะทำบุญกันก่อน แต่อันนี้โหเรียกคนหน้าอ้อมมาทั้งหลัง
เสีย หมอนี่ไหมเอ๊
บอกไม่กล้าเดินตัดเดี๋ยวมาทางด้านหลังดีกว่า
ก็โมเห็นเนาะ
บ่เห็นสร้างเตะถึก
เนาะ
ถ้าอยู่ดีๆมีคนยางมา เตะมึงไงมึงนี่เครียดบ่
เรียนหนังสือเก่งๆสอบได้ที่
เครียดน้ำหล่อน้ำยาไปนั่นเด้อ คุณได้โมเมนลิง
ลิงน่ะหล่นมาเป็นคน
เจริญศรัทธาตั้งจิตตั้งใจ ตั้งจิตกันมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่ต้นตั้งต้นมาแต่บ้านมาร่วม
มาพอฮอดมื้อเช้า มีสามขึ้นไหม
สาธุชน
นะ มีความคิดเห็นว่างใดเร็ว
พี่เอาไปละแต่
ๆฮะ ไอ้เขียนเอาหยิบเอาท่านไอ้ยืนไหนหมักด้วยนั่นอยู่ในนั่น
โอ้
หยิบเอาท่านเนี่ยนะ
โคราชแต่วันนี้ก็ มาเล่นที่วัด
ว่าเหรอ เดี๋ยวผมเป็น
ไปก่อนเลยเฮ้ย เฮ้ย อันเนี้ยเขาเอิ้นหนู
โอ้ ที่เดียวเลย ได้อยู่ตรงไหนลูกพี่
แจ๋ว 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 ซื้อบัตรซื้อตั๋ว
อันที่ทุกมื้อที่เอาออกมาเนี่ย หนู
เดี๋ยวไอ้แคนจะวิ่งมาอย่างนี้แหละพรุ่งนี้
ฮะ แล่นถือมาสองมือเลยนะ บ่ทันฮ้องไกลๆ ได้ ไปถ่ายคลิปอยู่พุ่นเลย
ชมสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้ย พี่น้องกับมันหลายพี่น้องเอ้ย
ก็เรียนเชิญเนาะ
เห็นจังซี่มันเป็นตามันเนาะ อยู่นำกันหลายๆ คนครับ ม่วนหาอยู่หากินช่วยกัน
ก็เดินทางมาจากต่างจังหวัดหลายๆ จังหวัดนะ บ้านใกล้เรือนเคียง จะเป็น
มีแต่คนสะออน
ลพบุรี อ่างทอง ชัยนาท
มันอยู่ใต้ท้องรถสองหัว อยู่หม่องไอ้เถิงหลังไอ้ อยู่เถิงหลังไอ้นั่นเขา ไอ้มันเอามาฝานมาเนี่ย เฉียน เฉียน เอา หาได้ไปเปลี่ยนไอ้นั่น เอากลับไปใส่อีกก็ได้ เอาหัวมัน หัวมันอยู่ใต้ท้องรถน่ะ อยู่ฝั่งพุ่น อยู่ในหลัง เออ อยู่เถิงไอ้หลังเครื่องมือน่ะ
ก็มีที่จอดรถเนาะ
อยู่ บ่ อยู่ฝั่งพุ่น ใต้ท้องรถแม่
แล้วก็มีลานหน้าวัดนะ ที่จอดรถ
มัน FC ครับ ผู้ใหญ่ใจดีให้มาตั้งแต่พุ้นล่ะ
บ่แม่นคนบ่ดับ
เตรียมไว้เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
มันวางผมที่เก็บมาน่ะ ผมผู้ใดบ่รู้นะ เก็บมาตอนเจ้าโทรมาหาผมมาหาหนูนะ
นะ ก็เรียนเชิญ
มา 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 เอามา มา นี่ ทีเด็ดอีกแล้ว ทีเด็ดอีกแล้ว
สาธุชนที่เดินทางมาร่วมบุญกัน
มา มีดมาฟัน เร็ว เฮ็ดซุอย่าง กับข้าวก็เฮ็ด หนูก็หา
แล้วก็ร่วมบุญกันซะก่อน บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองก็อย่าลืมเนาะ
ซอยกันครับ ร่วมไม้ร่วมมือ เชฟโจ้ก็กำลังต้มหม้อปลาร้าครับ เมนูหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นเมนูย่างหนูนี่แหละครับ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ถือว่ามันนั่นเติบอยู่นะ มันจั่นมันจ่ออยู่ คันว่าไปเลิกตี 4 นี่นะ ครับ เฮาก็น่าจะต้องนอนประมาณสักบ่น่าเกิน 3 ทุ่ม เฮาต้องนอนกันเบิดละ แสดงว่าเฮามีเวลาไปยามหนูอีกประมาณ 2 ชั่วโมง แต่ตอนนี้เฮาต้องทั้งกินข้าว ทั้งอาบน้ำ ทั้งนี่นะครับ เฮ็ดเหยื่อให้แมวน้อย
รอบบนกับทางวัด
<laughs> อุ้ย เอาพอดี
เฮ็ดเป็นเสี้ยน เสี้ยน เสี้ยน
โอ้ งามงามงาม ปาด นี่หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้สบายเลย สามสี่คนน่ะ
คนละใบคนละแบงก์ก็เดินเชิญ
เขากลับผมแล้ว เดี๋ยวนี้เขากลับผมแล้ว
คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ